สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ กับเพจ Suzuki ทุกรุ่น โปรแรงสุดๆ by เซลโบวี่นะคะ วันนี้จะพามาชมรถนะคะ ซูซูกิสวิฟที่ตกแต่งนะคะ wrap สติกเกอร์นะคะ มีหลายคันเลย ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ คันแรกเลยค่ะ ที่เราจะพาไปชมนะคะ ก็จะเป็น ซูซูกิสวิฟนะคะ สีแบบออก สีฟ้าค่ะ หรือว่าออกเขียวๆอะค่ะ ลูกค้าก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะคะว่า เป็นแบบไหนเนาะหรือว่าอยากได้แบบไหนก็สามารถเลือกได้นะคะ สีต่อมานะคะก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองคันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังคาดำเนาะใส่ชุดแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกสีหนึ่งนะคะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทานี่ค่ะ ได้รับความนิยมมากๆเลยคันนี้สวยค่ะ สีนี้ก็คือจะเป็นสีเทาด้านนะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งเรียบร้อยค่ะ ก็เหลือแต่ติดสปอยเลอร์นะคะ ต่อมานะคะคันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงิน คันนี้ไม่ได้ wrap นะคะ เป็นสีเดิมของรถเลย จะเป็นหลังคาดำแล้วก็หูกระจกสีดำนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คู่หน้าค่ะ เดี๋ยวก็รอติด ชุดแต่งเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงคันนี้นะคะ เปลี่ยนล้อแม็กค่ะ ขอบ 15 เนาะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ เป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ คันนี้พูดไปแล้วเนาะ สีเหลือง ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ สีเทาและสติกเกอร์สีครีม หลังคาสีครีมนะคะ เลขตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากได้เลขอะไรนะคะ เลข 8 เลข 9 เลข 69 เป็นเลขนำโชคของลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับรถที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรถที่เตรียมกำลังจะส่งมอบให้กับทางคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าเรามีสำนักงานแต่งรถที่นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งฟิล์มนะคะ หรือว่าสติกเกอร์เบาะหนังนะคะ ลูกค้าก็ ทำที่นี่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น Suzuki Celerio ค่ะ Celerio คันนี้นะคะ ก็เป็นรถประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ อยากแต่งแบบไหนนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนเนาะ ชุดแต่งอันนี้นะคะ ก็แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ สีแดงนะคะ เป็นหลังคาสีขาว แสงมันจะสะท้อนนิดนึงค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูคันนี้ สีเขียวเหมือนกัน เป็นสีเขียวที่ทุกคนสนใจนะคะ ตัวนี้เลย นี่ค่ะ คันนี้ก็ลูกค้าก็จะรอรับรถแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ อันนี้ของโบวี่ค่ะ ลูกค้าก็จะรับรถวันที่1นะคะ เดี๋ยวก็ต้องนำรถคันนี้ไปส่งแถวลาดพร้าวเนาะ โอเค ก็รอเดี๋ยวเหลือล้าง ทำความสะอาดนะคะ เคลือบสี เดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นอื่นๆนะคะ เผื่อมีใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ค่ะ สำหรับรุ่น Suzuki Carry นะคะ คันนี้ก็เป็นรถกระบะขนาดย่อมนะคะ รองรับน้ำหนักได้1ตันนะคะ อันนี้รุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่นะคะ รุ่นเก่านะคะจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทรงใหม่อ่ะจะดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่ติดซุ้มนะคะ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยสามารถปรับระดับได้นะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดู ตัวเก่าก็ไม่ติดเหมือนกัน แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะยาวกว่า ขนของได้เยอะกว่าเนาะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็มี ABS เนาะ เบาะปรับสไลด์ได้ค่ะ คันนี้นั่งสบายกว่าเดิมค่ะ มีวิทยุลำโพงมาให้พร้อมเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็บรรทุกของนะคะ มีโครงตรงนี้สามารถ กั้นไม่ให้ของตกได้นะคะ หรือใครอยากจะทำเป็นรถ โรงแรมนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ มีโรงแรมหลายหลายที่เลยค่ะ มาติดต่อเนาะ ก็จะนั่งได้3แถวนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะโบบี้ก็จะมา พาชมรถแต่งนะคะ ที่กำลังจะส่งมอบให้กับทางคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่มีโครงการอยากจะออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อมายังเพจ Suzuki ของโบวี่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวโบวี่จะทัก ให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องของการออกรถค่ะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ ก็นึกถึงโบวี่ซูซูกิบางบัวทองนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ